ในคลิปนี้มาพบการวิ่งแข่งขันของแก๊ง zoonomaly ปะทะกับแก๊งของ CatNap ร่างหุ่นยนต์ Poppy Playtime Chapter สาม ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับแก๊งของ zoonomaly แล้วก็ Poppy Playtime มีปริศนาให้กับน้องๆอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบหกลบยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสำหรับคนไหนที่รู้คำตอบช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน และตอนนี้ระเบิดกำลังจะทำงานสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับพี่เจฟลีช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับก่อนที่ระเบิดกำลังจะทำงานแล้ว รีบๆกดติดตามด่วนเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับการวิ่งแข่งขันของแก๊ง zoonomaly ปะทะกับเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์โอ้โห CatNap ตัวนี้น่าจะโหดมากๆแน่เลยนะครับนี่เป็นร่างหุ่นยนต์ด้วยนะครับ ว้าว อย่างเท่เลยอ่าแต่ว่าแล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันล่ะเนี่ยโอเค เรามาเริ่มจากไอ้เจ้ากบกันเลยนะครับ ที่จะต้องวิ่งแข่งนะครับทุกคนอ่ามาสาม สอง หนึ่ง Let's go ไปเลยเจ้ากบสู้เขาจากนี้ไปไหนเจ้ากบฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห นี่ขนาดเพิ่งเริ่มต้น เจ้ากบของเราก็ไม่รอด โอ้ยโดนเจ้า CatNap จัดการไปเลย ต่อมาก็จะเป็นเจ้าหมีขายาว วิ่งแข่งกับเจ้าปีศาจ CatNap ร่างหุ่นยนต์โอ้ระดับความสูงที่เท่ากันเลยครับทุกคนโอเค เรามาดูกันนะครับว่าสองตัวนี้ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง Let's go สู้เขาเจ้าหมีเฮ้จะหนีไปไหนไอ้เจ้าหมีมานี่มานี่เฮ้ฉันบอกแล้วว่าแกวิ่งแพ้ชอตโอ้ไอ้เจ้าหมีวิ่งแพ้โอ้ยไม่รอดนะครับเรียบร้อย ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าวัวอ่าวิ่งแข่งกับเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์เรามาดูกันใครจะชนะ สาม สอง หนึ่ง Let's go สู้เขาโอ้ ฉันจะกินวัววันนี้ฉันขอกินแกหน่อยละกันนะเจ้าวัวนี่แน่ว้าวฉันขอนี่แน่โอ้กระทืบแกก่อนแล้วฉันก็จะกินเนื้อแกอย่างอร่อยอร่อยช่วยฉันด้วยตอนนี้ฉันโดนปีศาจ CatNap กำลังไล่อยู่ฮ่าฮ่าฮ่าแกมาวิ่งแข่งกับฉันแกแพ้ฉันแล้วโอ้โห เจ้าวัวสุดท้ายก็ไม่รอด ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจช้าง zoonomaly ปะทะกับ CatNap ร่างหุ่นยนต์ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันฉันมั่นใจว่ายังไงฉันก็ชนะอยู่แล้วอ่าเจ้าช้างไม่ธรรมดานะนะครับเนี่ยสาม สอง หนึ่ง Let's go สู้เขาเจ้าช้างอุ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเอ้ยเฮ้ยอะไรมาเดียวพลังของฉันไม่โดนมันได้ไงโอ้โหไอ้เจ้าแมววิ่งโคตรเร็วครับเย้ และแล้วไอ้เจ้าปีศาจช้างก็เข้าเส้นชัยได้ก่อนอ่าโอ้ยตรงนี้มีโลโก้ของพี่เจฟลีด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยอ่าแต่ว่าเจ้าช้างสามารถเอาชีวิตรอดจากปีศาจ CatNap ร่างหุ่นยนต์ได้ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจปาปิรันยาปะทะกับ CatNap ร่างหุ่นยนต์ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง let's go สู้ค่ะอุ้ยสรุปแล้วไอ้ CatNap นี่คือวิ่งตามทันอยู่นะครับทุกคนแต่ว่ามันเปิด ulti ใส่อ่าไปก่อนขอวิ่งวิ่งด่วนเลยมาแล้วมาแล้วโอ้ เรียบร้อยโอ้ยเกือบจะชนะอยู่แล้วโอ้โหโดนไอ้เจ้าปีศาจ CatNap แตะตัวได้ทันก่อนนะครับอ่าแสดงว่าไอ้เจ้าปาปิรันยาวิ่งได้ช้ากว่าเจ้า CatNap ต่อมาก็จะเป็นเจ้ายีราฟคอหักปะทะกับ CatNap ร่างหุ่นยนต์วันนี้ฉันจะได้กินยีราฟแล้วเว้ยไม่มีทางที่แกจะได้กินฉันหรอกโอ้โหมั่นใจด้วยนะเนี่ยไอ้เจ้ายีราฟต้องมาดูกันว่าใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันสาม สอง หนึ่งไปเออจึ๊บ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 แหม ว่าไงจ้าเจ้ายีราฟฉันขอกินเนื้อของแกหน่อยละกัน <laughs> โอ้โหสรุปแล้วไอ้เจ้ายีราฟไม่สามารถวิ่งหนีเจ้าปีศาจ CatNap ร่างหุ่นยนต์ได้โอ้โหโดนระเบิดไปเลยฉันคือหมีโคอาลาที่มีการเชี่ยวชาญในการวิ่งอ่าเจ้าหมีโคอาลารอบนี้ปะทะกับเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์นะครับทุกคนแล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันสาม สอง หนึ่ง let's go จะหนีไปไหนจ๊ะ แฮ่แฮ่แฮ่ ฉันขอกินเนื้อของแกหน่อยละกันนะไอ้เจ้าปีศาจโคอาลา แกไม่รอดแล้วหยุดเดี๋ยวนี้โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหไม่รอดจริงด้วยเออไม่รอดนะครับสำหรับโคราของเราโอ้โหนอนตายตรงนี้เลยฉันคือกิ้งก่าแห่งทะเลทรายที่ไม่เคยวิ่งแพ้ใครมาก่อนอ่าต่อมานะครับเป็นเจ้ากิ้งก่า zoonomaly ปะทะกับ CatNap ร่างหุ่นยนต์นะครับทุกคนแต่ว่าเจ้ากิ้งก่านี่ก็ถือว่าวิ่งได้เร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะชนะเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์หรือไม่ สาม สอง หนึ่ง let's go สู้เขาเอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะมันสามารถวิ่งตามทันอยู่นะครับแต่ว่ามันเปิด ulti ใส่เออเย่เอาติดติดติดโอ้ยติดป้ายของพี่เจฟเลยอ่าเย่สรุปแล้วไอ้เจ้าตัวที่สองที่สามารถชีวิตเราได้คือเจ้ากิ้งก่า zoonomaly ต่อมาเป็นเจ้าปีศาจลิง zoonomaly ปะทะกับแมว CatNap ร่างหุ่นยนต์นะ แล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันล่ะเนี่ยสาม สอง หนึ่งไปกันเลยสู้เขาเจ้าลิง <laughs> โอ้ยระเบิดโดนชาติเอ้ยโอ้ยระเบิดนี้มันเจ็บปวดเหลือเกินโอ้โหเรียบร้อยโอ้ยเจ้าลิงนะครับไม่รอดโอ้โหโดน CatNap ฆ่าไปกินเรียบร้อยต่อมาเป็นเจ้านกกระจอกเทศที่จมูกโอ้โหยาวมากๆเลยนะครับปะทะกับ CatNap ร่างหุ่นยนต์ แกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันคือใครฉันคือนกกระจอกเทศแต่ไม่ใช่นกกระจอกนะเพื่อนเออแล้วจะวิ่งได้เร็วกว่าไอ้เจ้าปีศาจ CatNap ร่างหุ่นยนต์หรือไม่สามสองหนึ่งไปเลยฉันต่อให้แกไปก่อนนะไอ้เจ้านกกระจอกเทศอ้าวิ่งไปเลยวิ่งไปก่อนที่ฉันจะวิ่งไล่กินแกอ่าฮะแกเสร็จฉันแน่โอ้โห ขนาดไอ้เจ้าได้ไงโอ้ยขนาดนี้ต่อให้ก่อนนะครับเจ้านกกระจอกเทศก็ยังวิ่งหนีไม่พ้นโอ้โหเออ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 ฉันไม่รอดแล้วใช่ไหมเนี่ยฉันกำลังจะโดนไอ้เจ้าแมวกินฉันโอ้เรียบร้อยนะครับถือว่านกกระจอกเทศก็แพ้ไปแล้วต่อมาก็จะเป็นเจ้ากระต่ายปิดตา ฮ่าฮ่าฉันเคยวิ่งชนะเต่ามาก่อนเรื่องวิ่งกับแมวแค่นี้สบายมากฮ่าปะทะกับเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์มาดูกันนะครับว่ากระต่ายจะสามารถวิ่งหนี CatNap ร่างหุ่นยนต์ได้หรือไม่สาม สอง หนึ่ง let's go สู้เขาเจ้ากระต่ายมาแล้วเฮ้ยระเบิดดิเอ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยหยุดตอนนี้เจ้ากระต่ายฉันจะกินแกเย้ เจ้ากระต่ายนะครับสามารถเอาชีวิตรอดจากปีศาจ CatNap ร่างหุ่นยนต์ได้โอ้โหเป็นตัวที่สามเลยนะเนี่ย ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าสลาม zoonomaly ปะทะกับ CatNap ร่างหุ่นยนต์ฮ่าฮ่าฉันคือปีศาจมาจากอวกาศวันนี้ฉันจะมาวิ่งแข่งกับเจ้าแมวกระจอกโอเคครับแล้วใครจะชนะในการวิ่งรอบนี้สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งเออยังทันอยู่ทันอยู่อ่าวิ่ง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 เอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะเย้ ไอ้เจ้าสลามนะครับสามารถเอาชีวิตรอดจากปีศาจ CatNap ร่างหุ่นยนต์ได้เป็นตัวที่สี่ รอบนี้นะครับจะเป็นการวิ่งแข่งขันของแมวทั้งสองตัวนั่นก็คือเจ้าบอสแมว zoonomaly ปะทะกับแมวหุ่นยนต์ Poppy Playtime Chapter สามแล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันสาม สอง หนึ่งไปกันเลยวิ่งมาแล้ว โทษทีละกันฉันวิ่งได้เร็วกว่าแกมาสิก็มาดิ โอ้โหสรุปเร็วไอ้เจ้าบอสแมวนะครับสามารถเอาชีวิตรอดจากแมวร่างหุ่นยนต์ได้โอ้โหเกือบไม่รอดแล้วนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดระเบิดใส่ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจแมว zoonomaly ปะทะกับ แมว CatNap ร่างหุ่นยนต์อ่าแมวเหมือนกันอีกหนึ่งสปีชีส์นะครับทุกคนแล้วใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้จะขอไปก่อนละกันเออเออระเบิดระเบิดลบก่อนลบก่อนอ่าฉันสามารถเอาชีวิตรอดจากระเบิดแกได้แต่ว่าฉันก็ขอเข้าเส้นชัยก่อนละกันโอ้เกือบไม่รอดนะครับโดนเจ้าหุ่นยนต์ CatNap เปิดระเบิดใส่แต่ก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดได้สำหรับปีศาจแมว CatNap ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าปีศาจแมงมุม zoonomaly ที่ขาโคตรยาวเลยปะทะกับเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์อ่า แล้วเจ้าแมงมุมจะสามารถวิ่งหนีได้หรือไม่ ขาก็ยาวมากๆเลย สาม สอง หนึ่ง let's go สู้เขาเจ้าแมงมุม โอ้โหเมื่อกี้มันวิ่งแตะตัวได้แต่ว่ายังรอดอยู่นะครับทุกคนอ่าเราเน้นแบบว่าเอาชีวิตรอด เย้ และแล้วเจ้าแมงมุมก็สามารถเอาชีวิตรอดจากเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์ได้ และตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือเจ้า Zookeeper ที่จะวิ่งแข่งกับเจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย โอ้ยมาแล้วเพื่อนหลบหลบหลบเออดิระเบิดไปโดนฉันขอโทษทีละกันเอ้ยมาแล้วมาแล้วเย้ใจเข้าเส้นชัยได้ก่อน โอ้โหและแล้วนะครับเจ้า Zookeeper ก็สามารถเอาชีวิตรอดจากเจ้า CatNap ได้ หลังจากที่เราวิ่งแข่งกันเสร็จแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองแบบว่าให้สองแก๊งนี้มาสู้กันหน่อยสิอ่าแก๊งของ zoonomaly นะครับทุกคนฮะโอเคนี่เราจะเพิ่มพวกมันทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้เจ้า CatNap นี่คือแบบว่าโคตรโหดเลยนะครับไอ้เจ้า CatNap ร่างหุ่นยนต์ที่มาใหม่นะครับทุกคนโอ้โหโหดมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มทั้งหมดนี่เลยนะครับอ่ามาสู้กับเจ้า CatNap แค่หนึ่งตัวนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะขอลองทดสอบหน่อยหนึ่งเจอกับสิบหกตัวนะครับใครจะชนะ สาม สอง หนึ่ง let's go เออเออเออทำไมไม่สู้กันวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สู้กันนะทุกคนเอ๊ะหรือว่าพื้นที่มันแคบ เอ๊ะเอ๊ะฮึบฮึบฮึบอ่าถ้าอยู่ข้างนอกอ๋อมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอ้อมอ้อมแล้วอ้อมแล้วมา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 แล้วเอ้ยออกมานี่แกจงออกมาดิฉันรออยู่ข้างนอกทำไมแกไม่มาวะเนี่ยนี่เปิดระเบิดใส่ซะเลยเออเออมันไม่สามารถสู้กันได้แสดงว่า ต้องสู้กันข้างนอกตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับพี่เจฟลี่ก็ได้ย้ายพวกมันออกมาข้างนอกสนามแล้วนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูกันนะครับถ้าสองแก๊งนี้สู้กันใครจะชนะ let's go อ๋อเอาระเบิดฉันไปกินนี่เป็นไงระเบิดของฉันนี่เนี่ยตบตบไปหนึ่งทีแล้วก็ตบอีกนี่มาดิโอ้โหพวกแกมาทั้งแก๊งเลยเหรอเนี่ยเอ้ยแต่ว่าแค่นี้ฉันเคยผ่านมาแล้วหนึ่งต่อยี่สิบฉันก็เคยเจอฮ่าฮ่าแค่นี้สบายมากนี่แน่กินกินนี่แน่ไอ้เจ้าสัตว์กระจอกฮ่าฮ่าปีศาจสัตว์กระจอกนี่ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยพวกเราลุมจะก่อนไปเลยอย่าให้มันหนีไปได้นี่แน่ลุมลุมลุมเออเปิดอติใส่มันเปิดอติใส่มันโอ้ยเดี๋ยวนะ CatNap ตัวเดียวนี่คือยืนได้นานมากเลยนะครับสำหรับ CatNap ร่างหุ่นยนต์ของเราเฮ้ยทำไมยืนได้นานจังวะเนี่ยนี่เอาระเบิดฉันไปกินฮ่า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 นี่แน่นี่เอาระเบิดฉันไปกินพวกเราวิ่งต่อยมันเลยลงมาเลยลงมาจากการบ้านนี่แกต้องได้เอาติฉันไปกินเรียบร้อยโอ้โห CatNap ร่างหุ่นยนต์ถือว่าโคตรแบบว่าโคตรอึดเลยนะครับทุกคนโอ้สามารถจัดการได้เยอะเลยครับนี่นี่คือที่ไม่รอดนะครับนี่ขนาดมันแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าแก๊งของ zoonomaly เป็นผู้ชนะเพราะว่ามาเยอะกว่านะครับทุกคนโอเคครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามกับพี่เจฟลีด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย